มา เราต้องไปตี ฐานทัพของไอ้พวกสัตว์สรรพสิ่ง เราเป็นแมวสุดหน้าโง่ ที่ต้องสู้กับไอ้พวกหน้าโง่ บอกเลยว่าง่ายๆชิวๆ ไปบุกฆ่ามัน ไอ้พวกแมวกระโปก มันก็ง่ายเกินเอาจริงๆ อันนี้เป็นด่านแรกๆไงเขาเลยให้ง่ายๆก่อน รอดูด่านหลังๆ อัปเกรดหน่อยมา ผมเล่นมาก่อนแล้วนิดนึง อัปเกรดตัวอะไรดี อัปเกรดพลังปืนใหญ่ อัพแค่นี้แหละ เก็บเงิน สิงคโปร์ มา ไป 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 ไปเลย ไอ้พวกกองหน้า กองหลังเขากำลังมาเติม ไป ใส่ยับยับ อืออืออือแรงกว่านี้ ตี ตี เรียบร้อย easy ชิวๆชนะละ แค่นี้ ง่าย ไก่ นี่แมวหรือ เอ็ม สิบหก สุ่มหน่อยมา ผมจะสุ่มอันนี้แล้วกัน เอานี่แหละ ปัง นี่ โคตรกาก ไอ้แมวกงจักร เฮ้ย ได้เฉย อันไหนคือ lucky ticket ตรงไหนคือ lucky ticket ทุกคนอันไหนคือ lucky ticket เนี่ย เอาใช้มาให้หมดเลยไป มาแล้วอูเบอร์ของฉัน ไอซีฟิง สุ่มอันนี้ด้วยดีกว่า สุ่มเล่นๆ เผื่อจะได้ อะไรที่โง่ๆ เอาไว้มาบดขยี้เป็นอาหารแมว กะ มั้ง อัพแค่นี้ก่อน เล่นกันต่อไปตีมาดริแวร์กัน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชายหาด พร้อมจะตีมาดิวัวเรียบร้อย นี่ผมบอกแล้วโคตรโหด มันสามารถพ่นลมไปกระแทกหน้าศัตรูได้ เหมือนกับการปล่อยช็อคเวฟมรณะ ทำให้ศัตรูขาดอากาศหายใจจนตาย เฮ้ย ผมเจอหมูแดงทุกคน คู่ปรับหมูเด้ง จัดการมันกงจักร อย่าให้หมูแดงมาแทนที่หมูเด้ง แค่นี้ หมูแดงโคตรกากเลยว่ะ นึกว่าจะเก่ง เรียบร้อย easy ผมเอาตัวละครลับเดี๋ยว โอ้แมวละขี้เกียจ ไปดีกว่า ไปที่อินเดียกัน มา อินเดียจะมีอะไรพิเศษให้เราดูหรือเปล่า หรือจะง่ายและกากเหมือนเดิม รอบนี้ผมจะลองเอาไอ้ตัว Uber ให้ได้ ไปแท้ง มันอัพได้ถึงเวลไหนเนี่ย เริ่มขี้เกียจละ ไหนลองนางเงือกดิ ไปเลยนางเงือก เฮ้ย ยังไม่ได้ หรือว่าจะได้ละ มาทุกคนเซ็กซี่ฟิงกัน มาแล้ว โอ้โหโคตรเท่ โดนแน่ไอ้พวกหมากระโปก ไอ้อาหารอินเดียโรตีพาสต้าอะไรก็ตาม ระเบิด ปัง อ่ะ เมื่อกี้หมูเด้งหรือเปล่า ไป ไปต่อ เอาอีกสักสองสามด่านไป มันเล่นได้อีกด่านเดียววะ อะไรเนี่ย ทางเข้า แห่ง เกาะดินแดนน้ำแข็งเหรอ ไอ้พวกเนปาลฉันจะฆ่าแก ด้วยนางเงือก ประเดิมก่อนเลย ไป นางเงือก ฆ่ามัน ผมส่งนางเงือกไปอีกตัวดีกว่า ไปช่วยนางเงือกหมายเลขหนึ่ง โอ้โห มันตีช้าอยู่นะเนี่ย เอาลำแสงไปกิน ไป ต่อไปก็เก็บเงินซื้อสฟิงค์ เอ้ย อย่าพังบ้านมันก่อนนะ จะเสกสฟิงค์ เอาเอาเออ หมูแดง เอา โอ้โห โดนหมูแดงกระทืบทีเดียว หมูแดงคงชนะหมูเด้งแล้วขนาดนี้ เอ้ย อะไรอะ เกาะเพิ่มขึ้นเหรอ ได้แล้วสิฟิงไป ไป ไประเบิดบ้านมัน ไปช่วยนางเงือกซะ เป็นเสกระเบิดรัวๆเลย เดี๋ยวส่งตัวอื่นไปช่วย อู้ระเบิดทีเดียวขี้แตก แต่ชาร์จนานอยู่นะกว่าจะได้เนี่ย ปัง ไปช่วยสิฟิงซะ ให้มันระเบิดบ้านศัตรูดิ ไม่โดน ไปไล่คาถา ระเบิด แมวใหม่ เฮ้ย ได้ตั๋วเพิ่ม ไปสุ่มดีกว่า อันเดิมเลยไป สุ่มอันเดิม เฮ้ย อะไรเนี่ย อัศวินนักรบเหรอ เอามาก็ได้ Lucky Ticket มันเอาตรงไหนเนี่ย ไหนดูแมวใหม่ดิ อุ้ย เอามีสองตัวเลยเหรอ ผมลืมซื้อ แมวนกกับแมววัวไม่เอาหรอกกาก เรามาดูไอ้อัศวินของเราดีกว่า ไปสู้กับ ประเทศที่รวยที่สุดในโลก ดูไบ ไม่รู้รวยที่สุดหรือเปล่า เอาลืมใส่อัศวิน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะรีบจบดีกว่าตานี้ เอาทุกตัวไปเลยไป ไปสับสับ เร็วๆรีบจบ ไอ้พวกแมวหน้าโง่ นี่ปุ๊บไป หวังว่าตานี้คงไม่มีบอสหรอกมั้ง ทุบทุบทุบ ไปไปนางเงือกอีกตัว กงเกวียนมาแล้ว กงเกวียนอีกสองตัวเอ้ยอีกหนึ่งตัว กงเกวียนเอ้ย ตัวเอ้ย มีบอสจริงด้วย ถุย ฆ่ามันกงเกวียน ถุย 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 เอ้ยทำไมมันกระเด็นแต่มันไม่ตายสักทีวะ ถุยลุมถุยลุมถุยเอ้ย เร็วๆ ไอ้พวกกงเกวียนโง่ สวยเรียบร้อยกาก นึกว่าจะเก่งโผล่มาซะเซอร์ไพรส์เลย แต่นานแล้วเนี่ยง่ายเกิน ถุย เร็วๆรีบจบ ลุมถุยลุมถุย เรียบร้อย เจอกันคลิปหน้าไปละ